สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันพุธที่ 15 กรกฎาคมค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้ในต่างประเทศเนี่ยติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับการผลิตวัคซีน
อืม
ติดตามการคืบหน้านะคะของหลายๆประเทศ
ค่ะ
หรือว่าหลายๆบริษัทนะคะที่มีการผลิตยาออกมาเพื่อที่จะต้านเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด
อืม
-19 นะคะ
ค่ะ
ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีน ท่ามกลางตัวเลขเศรษฐกิจที่ไปเจาะลึกกันในบรรดาผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในไตรมาสที่2นะคะแต่ถ้าประเทศไทยติดตามเรื่องของการเมืองใช่ไหม
ค่ะ อืม การเมืองต้องบอกว่าวันนี้ร้อนแรงไม่แพ้กันนะคะ
ค่ะ
หลังจากปิดตลาดไปแล้วที่วันนี้ตลาดบ้านเราปรับบวกขึ้นมาเล็กน้อย
ค่ะ
ล่าสุดนะคะก็มีการรายงานข่าวกันว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รวมไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกระทรวงพลังงานที่เป็น4กุมารก่อนหน้านี้ที่มีการลาออกจากพรรคพลังประชารัฐนะคะ
อืม
บอกว่าตอนนี้ได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกกับท่านนายกรัฐมนตรีแล้ว
ค่ะ
ซึ่งวันพรุ่งนี้ 8 โมงเช้าติดตามกันเพราะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอุตตมะบอกว่าจะไปยื่นหนังสือแล้วก็จะมีการแถลงข่าวกันด้วย
นะคะไม่เพียงเท่านี้นะคะมีรายชื่อของผู้ที่เป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะในแวดวงของเศรษฐกิจหรือว่าการบริหารภาคเอกชนเนี่ยนะคะเป็นชื่อที่เป็นตัวเต็งไปดำรงตำแหน่งในรัฐมนตรีสำคัญต่างๆด้วยเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
อา ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งเป็นประเด็นที่ส่งผลทำให้ทิศทางราคาทองคำขยับเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะคะหลังจากที่กังวลเกี่ยวกับอัตราการเสียชีวิตของผู้ที่ติดเชื้อโควิด
อืม
-19 มาตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเริ่มบานปลายเข้าไปอีกนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะทางด้านของสหรัฐอเมริกานะคะมีการลงนามกฎหมายคว่ำบาตรจีนโดยมีผลตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพร้อมกับลดสถานะสิทธิพิเศษของฮ่องกงลงด้วยแหละค่ะโดยทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะคะได้ลงนามบังคับใช้กฎหมายการคว่ำบาตรจีนเพื่อตอบโต้จีนที่แทรกแซงกิจการภายในของฮ่องกงพร้อมลงนามในคำสั่งของฝ่ายบริหารเพื่อยุติการให้สถานะพิเศษแก่ฮ่องกงและลงนามบังคับใช้กฎหมายเพื่อคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่และหน่วยงานของจีนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลิดรอนสิทธิเสรีภาพในฮ่องกงโดยนายโดนัลด์ทรัมป์ค่ะระบุว่านับตั้งแต่นี้ฮ่องกงจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกับจีนแผ่นดินใหญ่โดยจะไม่ได้รับสิทธิพิเศษไม่ได้รับการปฏิบัติทางเศรษฐกิจแบบพิเศษและจะไม่มีการส่งออกเทคโนโลยีที่อ่อนไหวนอกจากนี้จะกำหนดอัตราภาษีนำเข้าสินค้ามูลค่ามหาศาลของจีนด้วยนะคะส่วนทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศจีนออกแถลงการทันทีรัฐบาลจีนจะใช้มาตรการคว่ำบาตรเพื่อตอบโต้องค์กรและบุคลากรของสหรัฐโดยระบุว่าการกระทำของสหรัฐนั้นถือเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของจีนและเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงรัฐบาลจีนจะเดินหน้าคัดค้านการกระทำของสหรัฐอย่างเต็มรูปแบบและจะประณามสหรัฐจนถึงที่สุด
อืม ค่ะ อืม
ไม่เพียงเท่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะถือเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากสำหรับจีนและสหรัฐและทั่วทั้งโลกค่ะจีนอยากจะขอเรียกร้องให้สหรัฐนั้นยุติการกระทำอันเลวร้ายและจีนจะดำเนินมาตรการที่จำเป็นเพื่อปกป้องสิทธิตามกฎหมายและผลประโยชน์ของบริษัทจีนอย่างสุดความสามารถค่ะ
ค่ะ เป็นการตอบโต้กันไปมานะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจีนพอสหรัฐเขามีมาตรการอะไรมาจีนจะสวนขึ้นมาอย่างทันควันกันเลยนะคะ
ค่ะ
ติดตามกันเพราะว่าดูเหมือนว่าจะเป็นเหมือนหนังม้วนยาวกันด้วย มีหลากหลายเรื่องเลยนะคะ
ค่ะ
ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนค่ะ ขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่าในเรื่องของโควิด-19 นั้นเป็นสาเหตุปัจจัยหลายๆ
ค่ะ
อย่างเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดสถานการณ์ในตอนนี้ อุตสาหกรรมการบินก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันนะคะ ที่วันนี้มีข่าวเนี่ยรวบรวมกันมาว่าอาจจะมีการชะลอการหยุดบินกันไปก่อน
ค่ะ
การปลดลดพนักงานนะคะ ทั้งต่างประเทศแล้วก็ไม่เว้นแต่แม้บ้านเราด้วยค่ะ ทางด้านของสายการบินแควนตัสนะคะ ซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติของออสเตรเลียค่ะ วันนี้เขามีการออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าทางด้านของสายการบินอาจจะมีการประกาศการให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศกันอีกรอบนึงค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าอาจจะมีการเปิดทำการนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเลื่อนออกไปจนถึงเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ ทางด้านของนายอลันจอย CEO ของสายการบินเขาก็บอกว่าตอนนี้การระบาดของไวรัสโควิด-19 ยังคงส่งผลกระทบอย่างมากต่อการเดินทางทางอากาศ แต่ยังให้บริการเที่ยวบินระหว่างออสเตรเลียและนิวซีแลนด์สำหรับบางเที่ยวบินต่อไป ซึ่งก่อนหน้านี้สายการบินแควนตัสมีการประกาศปรับลดเที่ยวบินระหว่างประเทศลงเกือบหมดนะคะ ไปจนถึงเดือนตุลาคมนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็มีการขยายระยะเวลาออกไปกันด้วย ขณะที่สายการบินบริษัท Lion Air Group อินโดนีเซีย ก็ล่าสุดนะคะ ประกาศปลดพนักงานประมาณ 2,600 ตำแหน่ง ซึ่งทำงานในอินโดนีเซีย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Lion Air Wings Air อินโดนีเซีย แล้วก็ Batik Air นะคะ เนื่องจากมีความจำเป็นต้องปรับองค์กรให้สอดคล้องกับสภาพการตลาด แต่ว่าพนักงานทั้ง 2,600 ตำแหน่งที่ได้รับผลกระทบจากการถูกปลดในครั้งนี้ เขาเป็นพนักงานสัญญาจ้างนะคะ ขณะที่พนักงานประจำไม่ได้ถูกปลดจากงานแต่อย่างใด ซึ่งการปลดพนักงานสัญญาจ้าง 2,600 ตำแหน่ง ก็จะทำให้พนักงานของ Lion Air Group เนี่ยลดลงไปประมาณ 9% ขณะเดียวกันบ้านเราวันนี้เช่นเดียวกันบางกอกแอร์ก็บอกว่ามีการเปิดให้พนักงานสมัครใจลาออกนะคะ
ค่ะ
จ่ายชดเชยสูงสุด 20 เดือน กับอีกหนึ่งโครงการจะเป็นการลาโดยไม่รับค่าจ้างระยะยาว
ค่ะ
ไปจนถึงธันวาคมปีหน้า เขาบอกว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็จะเรียกกลับมา
อ๋อ ปีกว่า
แต่ว่าตอนนี้ถ้าใครสมัครใจตรงนี้ได้อยู่แหละสถานะแต่ว่ายาวไปปีหน้าเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่แบบมีสถานะแต่ไม่ได้รับเงินเดือนนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็พอจะมีข่าวดีอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ
China Eastern Airlines ของจีนนะคะได้รับการอนุมัติในการเดินทาง
ค่ะ
ระหว่างเวียงจันทร์ไปสู่คุนหมิงนะคะและก็โตเกียวไปสู่เซี่ยงไฮ้ด้วยก็ยังมีราคาความคืบหน้าในบางประเทศนะคะที่เขาสามารถควบคุมโควิดได้เรามาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของการพัฒนาตลาดทุนตลาดเงินนะคะในอินเดียกันบ้างนะคะเชื่อว่าหลายๆคนให้ความสนใจถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจะมีปัญหาเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดแต่ก็ถือได้ว่าอินเดียเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศนะคะในโซนเอเชียที่มีอัตราการเติบโตที่น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และการเติบโตของเศรษฐกิจเขาอยู่ในระดับที่ร้อนแรงเลยทีเดียวนะคะ ล่าสุดค่ะในเรื่องของตลาดเงินตลาดทุน ตลาดหุ้นอินเดียนั้นพร้อมที่จะเปิดบริการเทรดอนุพันธ์กันในวันที่ 30 สิงหาคมนี้แหละค่ะโดยในเรื่องนี้นะคะมีการเปิดเผยจากทางด้านของตลาดหลักทรัพย์ซาอุดีอาระเบีย ประกาศว่าจะเริ่มเปิดให้บริการตลาดอนุพันธ์ในวันที่ 30 สิงหาคมนี้นะคะ โดยสินค้าอนุพันธ์นะคะที่ซื้อขายในตัวแรกเนี่ยก็คือซาอุดีฟิวเจอร์ 30 นะคะ ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงกับดัชนี MSCI ตาลาวูนะคะ 30 Index นับถือว่าเป็นการสนับสนุนให้ตลาดทุนซาอุดีอาระเบียนะคะ เติบโตมากยิ่งขึ้น ทำให้นักลงทุนนั้นมีเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยง ขยายโอกาสการลงทุนในตลาดซาอุดีอาระเบีย ซึ่งตลาดที่ใหญ่ที่สุดและมีสภาพคล่องมากที่สุดในโลกนะคะ โดยในโอกาสต่อไปค่ะ ตาดาวูนะคะ ก็จะมีแผนที่จะเปิดตัวสินค้าอนุพันธ์อื่นๆ เช่น Single Stock Future Single Stock Option และก็ Index Option ด้วยสำหรับตลาดหลักทรัพย์ซาอุดีอาระเบียนะคะ หลังจากจดทะเบียนหุ้นซาอุดีอารามโกแล้ว เป็นหุ้น IPO ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็ก้าวขึ้นสู่การเป็นตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 9 ในบรรดาสมาชิก 67 ราย ของสหพันธ์ตลาดหลักทรัพย์นานาชาตินะคะ และเป็นตลาดที่มีอิทธิพลในคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับ นอกจากนี้เป็นตลาดหุ้นขนาดใหญ่ที่สุดอันดับ 3 ในบรรดาตลาดหุ้นกลุ่มตลาดเกิดใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าของตลาดหลักทรัพย์ของซาอุดีอาระเบีย ส่วนความคืบหน้าของตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยก็ต้องรอติดตามนะคะการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด
อืม ค่ะ
-19 ด้วยค่ะ
กลับมาที่บ้านเรากันบ้างนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีหรือว่าการใช้ดิจิทัลเงินบาทเนี่ยตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีความพยายามที่จะพัฒนาแล้วก็ใช้ให้ได้เร็วที่สุดนะคะซึ่งล่าสุดวันนี้มีความคืบหน้าค่ะแบงก์ชาติบอกว่าตอนนี้จะพัฒนาเงินบาทดิจิทัลเนี่ยให้สามารถรับโอนกันได้โดยไม่ต้องผ่านตัวกลางกันด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้นะคะก็ยอมรับว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลากันสักนิดนึงเพราะว่าอาจจะต้องมีข้อมูลส่วนตัว
ค่ะ
ที่แบงก์ชาติต้องรู้แต่ว่าต้องป้องกันการรั่วไหลแล้วก็ถ้าสามารถทำได้เนี่ยทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าแบงก์ชาติเนี่ยจะเอาข้อมูลที่ใครไปใช้บริการนี้ไปทำในเรื่องที่ไม่ดีหรือว่าเรื่องให้เกิดความเสียหายค่ะโดยทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะวันนี้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าในเรื่องของเงินบาทดิจิทัลค่ะซึ่งเป็นในเรื่องของโครงการที่ต่อยอดของโครงการอินทนนท์ในการที่จะทำให้นะคะเงินบาทดิจิทัลนั้นเข้ามาใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะทางด้านของคุณวชิราอารมณ์ดีผู้ช่วยผู้ว่าการสายตลาดการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าตอนนี้แบงก์ชาติอยู่ระหว่างศึกษาการใช้เงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางหรือว่า
ค่ะ
Central Bank Digital Currency CBDC นะคะซึ่งเป็นโครงการต่อยอดจากโครงการอินทนนท์เพื่อนำมาใช้โอนเงินระหว่างบุคคลกับบุคคลไม่ผ่านบัญชีธนาคารเหมือนในปัจจุบัน เบื้องต้นจะมีแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันในลักษณะกระเป๋าเงินหรือว่า Wallet และตั้งตัวกลางกระจายเงิน แต่วิธีใช้ต้องโอนตรงถึงบุคคลค่ะ อย่างไรก็ตามยอมรับว่าต้องใช้ระยะเวลาศึกษาค่อนข้างนาน เพราะต้องดูผลกระทบกับภาคธุรกิจธนาคาร การบริหารสภาพคล่องของธนาคาร เสถียรภาพระบบการเงิน และสภาพภาพรวมของเศรษฐกิจไทยด้วย นอกจากนี้นะต้องมีตัวกลางเพื่อคอยดูเงินที่โอนว่ามันติดขัดตรงไหนหรือเปล่า หรือว่าเมื่อระบบล่มนั้นเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรได้บ้าง ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ก็บอกว่าจะเห็นข้อมูลทั้งหมด แต่ไม่ได้มาทำธุรกรรมกับประชาชนนะคะ แล้วก็ยืนยันไม่ได้มาแข่งขันกับธุรกิจของธนาคารด้วย และที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่ CBDC ใช้กับประชาชน ต้องมีความปลอดภัย มีความน่าเชื่อถือ โดยมองว่าจะช่วยลดต้นทุนและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับในเรื่องของภาคการเงินของบ้านเราค่ะ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ วันนี้มีข่าวเชิงบวกเกี่ยวกับหุ้นในกลุ่มธนาคารนะคะ ในการที่จะลดเงินสมทบกองทุน หรือแม้กระทั่งข่าวบรรยากาศในเรื่องของการคิดค้นยาใหม่ๆนะคะช่วยผลักดันให้ตลาดหุ้นไทยปิดบวกได้
ค่ะ
13 จุด แต่ว่าจะไปต่อได้หรือไม่ช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันค่ะ
ต้องบอกว่าสัญญาณเชิงบวกที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยวันนี้ปรับตัวขึ้นมาได้นะคะจากต่างประเทศก็คือในเรื่องของความคืบหน้าวัคซีนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในบ้านเราหุ้นแบงก์วันนี้ก็ดีขึ้นนะคะ ปรับตัวดีขึ้น แต่ว่าในเรื่องของปัจจัยภายในประเทศนะคะ ในเรื่องของการลาออกจากท่านรองนายกรัฐมนตรีนั้น จะมีผลต่อตลาดหุ้นด้วยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวค่ำคืนนี้พูดคุยกันค่ะ กับคุณเผดิมภพสงเคราะห์ กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ต้นคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะข่าวแรกเลยนะคะที่ออกมาท้ายตลาดนั่นก็คือการลาออกของท่านรองนายกสมคิดนะคะพร้อมกับอีก4รัฐมนตรีนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรามองประเด็นข่าวดังกล่าวปัจจัยเรื่องของการเมืองจะกลับมากดดันต่อทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทยไหมคะ
ค่ะ
ครับผมก็ถ้ามองดูประเด็นเรื่องของการเมืองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนก็จะมองเรื่องของความชัดเจนมากกว่า
อืม
นะครับว่าถามว่าที่ผ่านมานั้นกระแสที่จะมีการลาออกของท่านรองนายกแล้วก็ทางทีมเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
ก็มีข่าวอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีความชัดเจนที่มากขึ้นนะครับก็คงทำให้เสถียรภาพต่อไปของรัฐบาลในอนาคตก็ต้องมีความชัดเจนเนี่ยผมมองเรามองว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นนิวทรัลมากกว่านะครับคือไม่บวกแล้วก็ไม่ลบนะครับคงขึ้นอยู่กับว่าทีมเศรษฐกิจชุดต่อไปนะครับจะเป็นการยอมรับของทางนักลงทุนมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ภาพสัญญาณเนี่ยที่วันนี้ที่มีการปรับตัวขึ้นได้ดีเนี่ยผมมองประเด็นต่างประเทศมากกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการพบยาแล้วก็วัคซีนผมว่าหลายคนก็คงพอทราบอยู่แล้วนะครับว่าพบกันมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ล่าสุดก็คงเป็นเรื่องของการทดลองในคนนะครับที่อาจจะเริ่มใช้งานได้เร็วขึ้นอาจจะเป็นช่วงปลายไตรมาส
ค่ะ
3หรือว่าต้นไตรมาส 4นะครับซึ่งตรงนี้ก็มันมีเรื่องของตรงนี้ที่ชัดเจนนะครับเราไปถึง
ค่ะ
ถ้าดูการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของโลกนะครับปรากฏว่าตอนนี้เริ่มมีความชัดเจนในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับคือหมายความว่าตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวเลขที่ทุกคนยอมรับแล้วว่าไตรมาส 2จะต่ำสุดและไตรมาส 3จะฟื้นตัวนะครับแต่ที่คนจับตาคือเรื่องของราคาสินค้าราคาวัตถุดิบต่างๆว่าจะขึ้นหรือไม่นะครับซึ่งตัวเลขเงินเฟ้อของอเมริกาก็เพิ่มขึ้นนะครับในเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็เยอรมันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะครับรวมไปถึงในภาพของประเด็นของจีนนะครับที่มีการประกาศตัวเลขส่งออกนะครับแล้วก็นำเข้าเนี่ยทั้ง2ตัวขึ้นทั้งคู่นะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ติดลบนะครับโดยเฉพาะการส่งออกเนี่ยที่เพิ่มขึ้น 0.5% นะครับก็เป็นสัญญาณต่อหุ้นในกลุ่ม commodity เหมือนกันนะครับจุดก็คือว่าของโลกตอนนี้มีประเด็นเรื่องของใหม่นะครับคือเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องของจีนที่ตัวเลขส่งออกที่เพิ่มขึ้นแต่ก็ตามของจีนเนี่ยต้องรอในไตรมาส
ค่ะ
2นะครับที่มีการประกาศตัวเลข GDP ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับดูว่าการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 2.4% นั้นจะออกมาแล้วเกินกว่าคาดหรือเปล่านะครับนั้นสถานการณ์ก็คือว่าณตอนนี้เรามีความเชื่อว่าน่าจะออกมาเท่ากับคาดหรือว่ามากกว่าคาดนะครับเพราะว่า
อืม
หลังจากที่ตัวเลขส่งออกของจีนออกมาค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
อันส่วนทั้งหมดก็คือว่าประเด็นต่างประเทศถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับในเชิงบวกนะครับแต่ว่าน้อยเบาๆนะคือเรื่องของจีนกับอเมริกานะครับหรือว่าตัวจีนกับตัวอังกฤษนะครับที่มีประเด็นกันอยู่นะครับซึ่งผมมองว่ามันก็มีบ้างนะครับในเรื่องของผลกระทบกับเรื่องของ เศรษฐกิจต่อไปในอนาคตนะครับแต่ว่าตอนนี้ทุกคนมองข้ามช็อตแล้ว นะครับก็แสดงว่าเรื่องของ
ค่ะ
ผลการสำรวจนะครับผลการเลือกตั้งเนี่ยทุกคนก็มองว่าฝั่งตรงกันข้ามกับคุณทรัมป์นะครับน่าจะชนะนะครับทำให้ผลที่จีนคุยไม่คุยกับอเมริกาหรืออเมริกาไม่คุยกับจีนเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ผลในเชิงลบก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นน้อยเล็กๆเท่านั้นเองนะครับในช่วงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ทั้งหมดคือประเด็นทั้งหมดนะครับก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ดีดตัวขึ้นนะครับจะสังเกตว่าเริ่มมีการโยกย้ายกลุ่ม
ค่ะ
นะครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากโควิดนะครับในเรื่องของตัวหน้ากากเฟสชิลด์นะครับหรือว่าถุงมือยางนะครับหรือว่าตัวยางเนี่ยจะสังเกตว่าราคาหุ้นเริ่มนิ่งแหละหรือว่าลดลงเล็กน้อยนะครับทุกคนก็เลยมีการเปลี่ยนกลุ่มหรือว่าเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเก่าๆนะฮะก็มีการปรับตัวขึ้นมาอย่างเช่นแบงก์
อืม ค่ะ ค่ะ
อสังหาริมทรัพย์หรือพลังงานนะครับก็ทั้งหมดทั้งปวงก็คือว่าหุ้นขนาดใหญ่วันนี้เราก็เปลี่ยนกลุ่มเล่นครับ
ค่ะเปลี่ยนกลุ่มเล่นแล้วก็ย้ายมาที่กลุ่มเก่าๆแสดงว่าตอนนี้สถานการณ์ต่างๆเริ่มที่จะกลับมาแล้วก็โดยเฉพาะในกลุ่มแบงก์นะคะวันนี้ปรับตัวขึ้นมาได้แต่ว่าผลประกอบการที่เราจดจ้องกันอยู่รอกันอยู่ที่เตรียมจะออกมากลุ่มนี้จะทิศทางเติบโตหรือว่าอาจจะมีย่อลงจากผลประกอบการได้ไหมคะ
ไตรมาสที่2นะครับก็น่าจะออกมาดูแย่นะครับแต่ว่าผมใช้คำว่าแย่แล้วก็ทุกคนก็ไพ่อินกับราคาไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งนะครับแต่สิ่งน่าสนใจก็คือว่าในอนาคตนะครับเรามองว่านิมส่วนต่างดอกเบี้ยของแบงก์อาจจะเพิ่มขึ้นนะถามว่าทำไมคือว่าหลังจากที่ธนาคารประเทศไทยได้เรียกนักวิเคราะห์หรือว่าทางนักข่าวไปนะครับไปคุยเรื่องของธนาคารนะว่าจะเอายังไงดีนะครับก็ปรากฏว่าจะมีการลดการนำเงิน
ค่ะ ค่ะ
ลดเงินนำเข้าของกองทุนนะครับ
ค่ะ
FIDF นะครับ 0.23% ของเงินฝากนะครับเดิมเก็บ 0.23% ของเงินฝากเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับนั้นถ้าเกิดยกเลิกตรงนี้หรือลดลงนะครับอาจจะทำให้กำไรอัตรากำไรของแบงก์เนี่ยน่าจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็หลักๆก็คือเพิ่มขึ้นสัก
อืม
1-5% ของกำไรประมาณการนะครับรวมไปถึงจะมีการเลิกพักหนี้นะครับคือเดิมจะมีการพักลดการพักหนี้จนถึงเดือนกันยายน
ค่ะ
นะครับก็อาจจะเลื่อนไม่เลื่อนแล้วนะครับคือเลื่อนใช้งั้นนะครับเราใช้วิธีการปรับโครงสร้างหนี้แทน นะนั่นก็หมายความว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับของแบงก์หรือ NPL ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะดูทรงๆตัวนะครับทั้งสองภาพนี้ทำให้ในไตรมาสที่3นะครับแบงก์ก็อาจจะฟื้นตัวถ้า
อืม
แบงก์ชาติทำจริงนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือว่าณตอนนี้คือเมื่อกี้ผมพูดถึงอัตราเงินเฟ้อของโลกนะครับที่เริ่มทรงตัวหรือเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นผลบวกนะครับต่อเรื่องของ
ค่ะ
ทิศทางของตัวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของโลกนะครับที่ผลตอบแทนอาจจะต่ำลงหรือเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับซึ่งตรงนี้เป็นผลประโยชน์ต่อกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับทั้งหลาย
อืม
ค่ะ
factor เนี่ยตอนนี้เอื้อไปที่ธนาคารนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าราคาหุ้นหลายตัวเนี่ยตอนนี้อยู่ trade ที่ Price per book หรือ PE เนี่ยเรียกว่า -2 SD -3 SD คือถูกมาก นะครับถูกมากก็เลยคิดว่าการ
ค่ะ
rebound ของหุ้นธนาคารเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่ายังพอไปได้ครับ
อืม
แล้วช่วงนี้นะคะพี่ต้นมีหุ้นเด็ดๆที่จะให้นักลงทุนติดตามแล้วก็เก็บเข้าพอร์ตบ้างไหมคะ
ครับผมก็ธนาคารเมื่อกี้ก็แตะไปที่แบงค์ที่เสี่ยงน้อยสุดนะครับคือแบงก์กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็กลุ่มที่2คือกลุ่มน้ำมันหรือปิโตรเคมีนะครับเมื่อกี้บอกไปว่าจีนเนี่ยนะครับเริ่มมีการส่งออกนำเข้าที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เดี๋ยวถ้าวันพรุ่งนี้นะครับจีนประกาศตัวเลขไตรมาส2แล้ว
ค่ะ
GDP นั้นมากขึ้นได้อีกนะครับสภาพของกลุ่ม commodity ก็จะปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเราโฟกัสไปที่สายปิโตรเคมีมากกว่านะครับนั่นคือ
อืม
PTTGC
ค่ะ
นะครับก็เนี่ยเป็นกลุ่มทุนที่แนะนำสุดท้ายก็คือว่าหุ้นในกลุ่มที่อยู่อาศัยนะครับวันนี้ผมอาจจะมาแปลกนิดนึงนะครับเป็นธุรกิจเก่าทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะครับเหตุผลก็คือว่าราคาของกลุ่มที่อยู่อาศัยหลายตัวนะครับปรากฏว่าเข้าข่ายที่ว่าถูกเกินไปนะครับอย่างเช่นถ้าเราดูในเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นแบบเลวร้ายสุดๆเลยนะก็คือเอาเงินสดบวกด้วยสินทรัพย์ที่เขาเรียกว่าขายได้ง่ายๆนะครับอย่างเช่นที่ดินนะครับหรือว่าในเรื่องของตัว
อืม
สินค้าคงคลังของเขาแล้วลบด้วยนะครับหนี้สิน นะครับซึ่งก็เป็นสินทรัพย์สุทธิว่าง่ายๆแต่ว่าเป็นสินทรัพย์ที่ขายได้ง่ายๆนะครับแล้วเทียบกับ Market Cap นะครับปรากฏว่ามีหลายตัวนะครับที่ปรากฏว่าใช้สูตรตรงนี้มีหลายตัวที่เรียกว่ามากกว่า
ค่ะ
Market Cap
อืม
แสดงว่าถ้าเราไปซื้อกิจการนะครับก็เรียกว่าถูกสุดๆนะครับอันก็เลยคิดว่าเราเลือก
ค่ะ
sector ที่เรียกได้ว่าไม่ได้เลวร้ายมากนะครับแต่ว่าราคาหุ้นถูกมากนะครับในกลุ่มที่อยู่อาศัยนะครับก็ชอบหุ้นของ LPN
ค่ะ
ค่ะ
นะครับงั้นสุภาพคือว่านี้หุ้นธุรกิจเก่าหมดเลยธนาคารชอบ BBL ปิโตรเคมีชอบสาย PTTGC นะครับแล้วก็ที่อยู่อาศัยชอบ
ค่ะ
LPN ครับ
ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังแบบนี้เหมือนวงจรหุ้นจะเริ่มกลับมากันแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่าพี่ต้นบอกว่าตอนนี้ธุรกิจใหม่ๆที่เคยบูมก่อนหน้านี้ราคาอาจจะปรับลดลงแล้วก็ปัจจัยต่างๆทำให้มาเอื้อกับกลุ่มธุรกิจเก่าๆใครที่ถือแบงก์ตัวปิโตรเคมีหรือว่าอสังหาริมทรัพย์รอลุ้นกันได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้จะเห็นหุ้นในกลุ่มของไก่นะอย่าง CPF TFG เนี่ยนะคะขยับเพิ่มขึ้นจากราคาหมูที่ปรับตัวแพงขึ้นในประเทศก็อาจจะมีการย้ายสินค้าทดแทนมาที่ประเภทเนื้อไก่ได้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาอัปเดตค่ะคืนนี้มีข้อมูลเศรษฐกิจในสหรัฐแล้วก็ตัวเลขผลประกอบการนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มสถาบันการเงินที่จะประกาศออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างช่วงหน้ากลับมาอัปเดตค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
หลังจากเมื่อสักครู่นี้เราคุยกับนักวิเคราะห์นะคะพี่ต้นที่บอกว่าตลาดหุ้นเริ่มมีสัญญาณที่จะกลับมาดีขึ้นนะคะก็สะท้อนได้เพราะว่าวันนี้ตลาดหุ้นก็บวกขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
13.24 จุดนะคะปิดกันไป 1,354.31 จุดมูลค่าการซื้อขาย 59,689.12 ล้านบาทนักวิเคราะห์นะคะก็มีการเปิดเผยว่าหุ้นไทยเนี่ยตอบรับปัจจัยบวกจากการพัฒนาวัคซีนต้านโควิด -19 ที่มีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะขณะเดียวกันยังคงต้องติดตามตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ของจีนด้วยแล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวันทั้งของไทยแล้วก็ของต่างชาติกันด้วยนะคะวันนี้สถาบันบัญชีหลักทรัพย์ซื้อเข้ามาแต่ว่ารายย่อยแล้วก็ต่างประเทศมีการขายออกไปค่ะให้กรอบแนวรับพรุ่งนี้ 1,340 จุดส่วนแนวต้าน 1,370 จุดค่ะ
วันนี้นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิ 1,300 กว่าล้านบาทนะคะส่วนบรรยากาศการลงทุนในฝากฝั่งของเอเชียนะคะต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยถือว่ามีประเด็นข่าวร้ายเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยสู้ดีของสิงคโปร์ที่ประกาศไปเมื่อวานมีการประกาศกฎหมายคว่ำบาตรจีนนะคะแล้วก็ลดสถานะพิเศษของฮ่องกงล่าสุดค่ะโตเกียวนะคะประกาศยกระดับการเตือนภัยโควิด
อืม
-19 ขึ้นสู่ระดับสูงสุดใหม่หลังผู้ติดเชื้อนั้นปรับตัวสูงขึ้นนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถยับยั้งได้นะคะโดยล่าสุดวันนี้เนี่ยมีการรายงานตัวเลข 165 รายระดับสูงสุดที่ทางด้านของผู้ว่าราชการกรุงโตเกียวประกาศออกมานั้นคือระดับ 4 สูงสุดหมายความว่าไวรัสนั้นกำลังแพร่ระบาดออกไปแล้วค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะเราไปดูกันบ้าง Apple ก็ถอดเกมนะคะออกจาก App Store ของจีนอีกกว่า 2,500 เกมนะคะดังนั้นบรรยากาศวันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะใช้โอกาสในการรับข่าวร้ายเนี่ยขายทำกำไรออกมาด้วยนะคะพร้อมกันนี้เองเกาหลีใต้เปิดเผยว่ายอด
อืม
FDI คือเม็ดเงินลงทุนโดยตรงครึ่งปีแรกปรับตัวลดลงไปถึง 22.4% ค่ะหลังจากที่ภาวะเศรษฐกิจนั้นชะงักงันภาวะการค้าโลกชะงักงันนะคะจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะบรรยากาศวันนี้ก็เป็นไปแบบผสมผสานค่ะ
ค่ะส่วนในเรื่องของเงินบาทนะคะวันนี้ก็ปิดกันไป 31.50 บาทนะคะส่วนเงินเยนก็ปิดกันไปนะคะที่ระดับ 106.92 เยนต่อดอลลาร์ค่ะแล้วก็เงินยูโรก็ปิดกันไป 1.1415 ดอลลาร์ต่อยูโรนะคะ ตลาดยังรอความชัดเจนจากต่างประเทศในหลายเรื่องค่ะ ส่วนฝากฝั่งสหรัฐนะคะ คืนนี้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นคืนที่สดใสกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าทางด้านของ Goldman Sachs เขามีการเปิดเผยผลประกอบการสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยค่ะ Goldman Sachs นะคะบอกว่าธนาคารมีกำไร 6.26 ดอลลาร์ต่อหุ้น สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 3.78 ดอลลาร์ต่อหุ้น ขณะเดียวกันนะธนาคารมีรายได้รวมปรับขึ้น 41% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว สู่ระดับ 1.33 หมื่นล้านดอลลาร์ สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะเป็นอันดับ 2 และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้ที่ 9.75 พันล้านดอลลาร์ค่ะ ขณะเดียวกันยังมีความคืบหน้าในเรื่องของข่าวดีนะคะ ยาป้องกันวัคซีนไวรัสโควิด -19 mRNA 1273 โมเดอร์นาเขาบอกว่ามีการทดลองกันแล้วนะคะกับผู้ป่วย 45 คน พบว่าผู้ป่วยทั้งหมดมีการตอบสนองเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ส่วนตัวเลขของสหรัฐนะคะดัชนีราคาส่งออกกับนำเข้าเนี่ยบวก 1.4% ซึ่งถือว่าดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้ค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านของความเคลื่อนไหวในตลาดยุโรปนะคะมีข่าวดีสำหรับทางด้านอิตาลีที่ประกาศมาตรการกระตุ้นนะคะรถยนต์ประเภทพลังงานไฟฟ้าซึ่งก็ถือว่าเป็นการประกาศเพิ่มเติมหลังจากที่เยอรมนีฝรั่งเศสและสเปนเคยประกาศมาก่อนหน้านี้แล้วนอกเหนือจากนี้ค่ะวันนี้ทางด้านของธนาคารกลางอังกฤษนั้นประกาศภาพรวมของการฟื้นตัวในสหราชอาณาจักรนะคะที่มีโอกาสการฟื้นตัวแบบตัว V ที่ไม่สมบูรณ์เนื่องจากผู้บริโภคนั้นอาจจะยังวิตกกังวลเกี่ยวกับการระบาดของโควิด -19 แล้วก็ยังมีมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็มีเรื่องของการว่างงานที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
ค่ะ จับตาสถานการณ์ต่างๆเลยนะทิศทางต่างประเทศค่ำคืนนี้ที่ดูเหมือนจะสดใสนะคะจะส่งผลมายังตลาดหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้กันด้วยหรือเปล่าค่ะแล้ว
ค่ะ
4 ทุ่มกลับมาอัปเดตประเด็นเศรษฐกิจกันใหม่นะคะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ